ในวันนี้เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยานที่ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋องมีแมลงกำลังเรียกฉลองยามน้ำค้างที่มันตกลงมาไม่ต้องกลัวฉันจะคอยบัง อย่าไปกลัวอะไรเลยนะฉันอยู่กับเธอจนวันสุดท้ายฉันรับประกันเธอจะมีแค่เราและเสียงเพลงอาจไม่มีบ้านหรือและไม่มีผู้คอย take care จะไปเดินที่ไหนที่จะตามไปดูแลพลังของเราไม่เหมือนใครที่จะดูแลเธอคือเจ้าสาวฉันนั้นคือเจ้าบ่าวคนในงานคือดาวบ้านหลวงก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไป เป็นวันดีที่มีดาวเป็นพยานไม่มีแหวนไม่มีทองมีแค่ฉันและก็เธอ เอง กับดาวที่ทำให้ดูแลเธอไม่ให้ใครมายากกายเธอคือสิ่งเดียวที่มันสำคัญที่บ้าน มีแค่เธอเท่านั้นเชื่อในตัวฉันมันอยาก ได้ถึงฉันไม่ได้เรื่องเลยทำให้ผิดหวังว่าฉันยังมีในเรื่องเธอบอกรักฉัน มากความจะทำให้เธอเห็นในความรักมันมากค่าสมรสกันในคืนที่เหน็บหนาวเดือนและดาวช่วยเป็นพยาน ปั่นจักรยานที่มันลากกระป๋องมีแมลงกำลังเรียกฉลอง